สวัสดีครับ สวัสดีแฟนทุกคนนะครับ วันนี้ครับ เราก็อยู่ในรายการ KRTV อีกรอบนะครับ อยู่ในช่วง KR Review ครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะมารีวิวของเล่น Mask Rider diend ครับ นี่เป็น figure นะฮะ ก็ ก่อนอื่นเลย จริงๆแล้วไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นคนซื้อหรอก พี่ผมซื้อนะฮะ ซื้อให้เป็นของขวัญวันพ่อให้พ่อผมนะฮะ แล้ว เนี่ยฮะ แล้วก็ได้มันมาแต่ว่าจริงๆมีอีกตัวหนึ่งนะจริงๆซื้อมาพร้อม Masked Rider ไฟนะฮะ ซื้อมาพร้อมไฟนะฮะตัวนี้ นี่ไฟ นะฮะแต่ตอนนี้เราจะมาพูดถึง diend นะฮะ นี่ครับ figure ไม่มีโอ้โหลม figure ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็ นี่ ตัวมันก็ สามารถ ขยับแขนได้นะฮะ แขนนี่มันจะบิดได้60 องศาไม่หยุดนะสองข้างเลย ไม่สามารถบิดหัวได้นะครับ ขาก็ขยับได้ไม่ได้นะขาขยับไม่ได้ บิดเอวได้ครับ ข้างในเป็นยางครับเนี่ย เป็นยางงอได้ฮะ บิดได้งอได้ นี่ แล้วมันก็แยกได้นะครับ นั่นครับเสียบก่อน นั่นแหละครับ แล้ว ตอนนั้นน่ะ ตอนแรกผมเล่นไม่เป็นนะตอนเด็กๆผมก็ เอามันมาหักเล่นนะ ก็จำได้เลย ก็ จริงๆผมก็ไม่ได้อยากรีวิวหรอกอะแต่ว่า คิดๆไปคิดๆมานะ ก็นั่งคิดอยู่ไม่อยากรีวิวหรอกจริงๆผมว่า ไม่ได้คิดหรอกเรื่องรีวิวเสร็จไปมาเสร็จปุ๊บเฮ้ยลองรีวิวสักตัวสองตัวหน่อยคงไม่เป็นไรก็ลอง diend ก่อนเลยดีกว่าอย่างเงี้ยผมก็คิดผมก็เลยลองรีวิวแม่งเลยนะฮะงั้น สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวเท่านี้นะครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับ